สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็ในเกม Summon Dragon 2 เกมมือถือแนว Idle RPG จัดทีม มังกรในตำนานตะลุยด่าน เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game นะครับ ตัวเกมเล่นได้ทั้ง 2 ระบบนะทาง iOS และ Android นะครับสำหรับที่ดาวน์โหลดท้ายคลิปนะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับสำหรับวิธีการเล่นมาที่ Challenge ตรงนี้ครับเกมนี้มันจะเล่นผ่านเนื้อเรื่องของตัวเกมนะทุกคนนะ ผมอยู่ที่เนื้อเรื่องที่ 4 หรือว่าบทที่ 4 ด่าน4-8นะทุกคนให้เรามาจัดทีมมังกรตรงนี้ครับผมเกมนี้เราสามารถจัดทีมมังกรได้สูงสุด 5 ตัวนะทุกคนนะมังกรนะครับผมของเกมนี้ก็มันก็จะแบ่งเป็น 3 เผ่าเนาะมีเผ่าสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับทุกคนนะแล้วก็สายของตัวละครก็จะมีทั้งหมด 7 สายนะทุกคนนะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสาย assassin สายยิงไกลหรือว่าสายโจมตีไกลนั่นเองสาย support สายเวทแล้วก็สาย summon เนาะสายนี้มันจะ summon เป็นมังกรย่อยๆออกมาช่วยการโจมตีนะครับทุกคนนะประมาณนี้นะครับมีทั้งหมด 7 สายนะทุกคนนะโคตรเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับผมจะจัดทีมประมาณนี้นะครับผมนะนี่เลยนะครับในการจัดทีมนะผมเราสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับสลับตำแหน่งได้เลยนะครับทุกคนนะเนี่ยเลือกขึ้นมาจะมีทั้งหมด 3 แถวเนาะแถวหน้าแถวกลางแล้วก็แถวหลังนะครับทุกคนแล้วก็จะมีให้เรานะครับใส่นะครับผมเป็นตัวละครเนาะตัวละครตรงนี้มันจะช่วยเราโจมตีนะครับทุกคนนะแต่ละตัวมันก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปเนาะนะครับผมโอเคทีมเสร็จนะครับตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังรบของทีมเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นของศัตรูนะครับผมนะครับเกมนี้มันจะมีระบบผ่านด่าน auto นะตรงนี้นะครับอันนี้ผมไม่กดเนาะแล้วก็จะมี ของรางวัลที่เราผ่านบทต่างๆของเนื้อเรื่องนะครับทุกคนนะมันก็จะแจกตัวกาชา ตู้ขั้นสูง5ใบนะผมนะโอเคจัดทีมเสร็จกด challenge ครับผม เกมนี้นะผมมันจะโจมตีให้เราอัตโนมัติเนาะหรือว่าเราจะกด auto ตรงนี้ก็ได้ผมมันจะใช้ skill ให้เรานะครับมีความเร็ว สูงสุดที่คูณ4นะผมเล่นความเร็วเนาะภาพสวยนะทุกคนนะ นี่เรียบร้อยครับผม พอเราชนะเราก็จะได้รับ ทรัพยากรต่างๆนะทุกคนนะเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะเดี๋ยวดูอีก1ด่านครับทุกคน next level ครับ challenge ไป นี่กดเล่นความเร็วคูณ4ได้เลยครับผม ภาพโคตรสวยนะทุกคนเกมนี้นะ ถ้ามีภาษาไทยน่าจะดีกว่านี้เนาะอันนี้จะมีแค่ภาษาจีนแล้วก็อังกฤษนะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับระบบการเล่นเนาะ นะครับผม แล้วก็ อาจจะมีพวกของรางวัลต่างๆที่ผมพูดไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็จะมี กิจกรรมประจำวันผมมาที่ตรงนี้ จะเป็น กิจกรรมประจำวันต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการ สำรวจ dungeon ตรงนี้นะครับผมนะ dungeon ตรงนี้ครับผมมันจะแจก ตั๋วกาชาเยอะมากนะทุกคนนะถ้าเรา สำรวจ dungeon จน จบ1 dungeon นะทุกคนมันจะเป็น dungeon เนื้อเรื่องของ ตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะครับ ก็จะมีให้เราสำรวจ dungeon เนาะ กดข้ามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเรื่อง ต่อสู้อะไรพวกนี้เนาะ ก็จะเก็บของกล่องรางวัลอะไรตรงนี้ผมก็จะแจกพวกตั๋วกาชาทรัพยากรต่างๆเยอะมากนะทุกคนนะเราเข้ามาทำดูนะ แล้วก็จะมีระบบไต่หอคอยตรงนี้นะครับผม ในการไต่หอคอยนะครับผมมันก็จะมีการ จัดอันดับ ranking เนาะ ปกติของเกม Idle RPG อยู่แล้วนะทุกคนนี่ครับอันดับ1อยู่ที่ชั้นที่79เนาะ ของผมอยู่ที่อันดับ29นะ ชั้น49นะทุกคนนะ นะครับ ศัตรูมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะถ้าเราไต่ชั้นหอคอยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะแจกพวกของอะไรต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมทรัพยากรเพชรอะไรพวกนี้เนาะ นะครับสามารถจัดทีม ตะลุยด่านได้ตามปกติเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมค่าพลังต่างกันตั้งหมื่นกว่านะทุกคนนะอันนี้ผม น่าจะไม่ชนะนะครับ แล้วก็จะมีดันเจียนประจำวันตรงนี้นะครับ ให้เราฟาร์มของอะไรต่างๆเนาะตรงนี้ ฟาร์มของได้เพชรได้ เป็นตัวละครนะครับที่ช่วย support แล้วเนาะเราก็จะได้ตั๋วกาชาตรงนี้นะครับผมนะถ้าเราทำอันดับดีเนาะ หรือว่าทำเวลาได้ดีตามที่ระบบมันกำหนดให้เนาะ เข้าไปดูครับโอ้โหค่าพลัง 25,000 กับ 86,000 นะโอเค challenge ไปเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้ก่อน เอาน้องคนนี้แล้วกันนะครับ challenge ไปครับ พลังต่างกันตั้งเท่าไหร่ 50,000 กว่านะทุกคนนะนี่นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะ นับเวลาถอยหลังเนาะนะครับ ให้เรา เคลียร์ตรงนี้ให้ ชนะก่อนเวลาตรงนี้หมดนะทุกคนนะเราจะได้ตั๋วกาชาที่เยอะมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ขึ้นเป็นเลือดของบอสมาแล้วนะทุกคนนะ ไม่น่าจะไหวนะครับ โคตรเก่งนะทุกคนค่าพลังต่างกันตั้ง เท่าไหร่ 50,000 กว่านะ ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบ ของมังกรของเรานะทุกคนนะมาที่ดราก้อนตรงนี้ครับ มังกรมันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด3เผ่าเนาะตามที่ผมบอกเลยนะครับผมนะเผ่าสีแดง สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ระบบอัปเกรดมังกรนะครับทุกคนนะตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะมีการอัพเลเวลมังกรเนาะกดอัปเกรดตรงนี้ครับผมอัพได้ครั้งละ1เลเวลนะครับ แล้วก็จะมี skill ของมังกรต่างๆเนาะนะครับ ระดับ Triple S นะทุกคนนะจะมี skill แค่4 skill เนาะมันจะมีระดับพิเศษอยู่นะระดับพิเศษมันจะมี skill ทั้งหมด 5-6 skill นะทุกคนนะแล้วก็จะมีระบบการใส่ อุปกรณ์อาวุธต่างๆเนาะนะครับ อาวุธชุดกางเกงนะครับปลอกแขนหมวก รองเท้านะครับพวกนี้ แล้วก็จะมีการปลดล็อก skill พิเศษนะตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค่า stat ต่างๆเนาะที่เราต้องอัพให้มังกรของเรานะทุกคนนะมันก็จะบวก พวก skill ของ มังกรของเรานะครับทุกคนนะแล้วก็จะมี skin ของมังกรนะครับทุกคนตรงนี้ นี่ครับผมแต่ละตัวมันก็จะมีเนาะบางตัวก็ไม่มีนะทุกคนประมาณนี้ แล้วก็จะมีระบบ reset มังกรนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นรูปลูกศรวนตรงนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มของมังกรเนาะที่มี อยู่ในเกมนะคนจะมีทั้งหมด76ตัวนะทุกคนนะระดับสูงสุดจะอยู่ที่ SP นะครับผมนี่ระดับนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ จะมีทั้งหมด5 skill นะที่เป็นพวกระดับสูงๆเนาะ นะครับผม เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับ มีอาการกระตุกนะนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีระบบ Arena PP นะตรงนี้นะครับ Arena PP ก็ จะวัดกันที่ค่าพลังนะครับนะครับก็ปกติของเกม Idle RPG นะกดท้าทายให้ดูครับ วัดกันที่ค่าพลังนะทุกคนนะ โอเคขออนุญาตใส่ ผู้ช่วยก่อนเนาะ ปึ๊บไปใส่ไปครับ นี่บวกค่าพลังเยอะมากนะ กด challenge ได้เลยครับผม เราสามารถกดข้ามได้ทุกคนนะตรงนี้นะ ถ้าใครไม่อยากดูก็กดข้ามได้นะ เห็นไหมครับ พอเราชนะก็จะได้รับเลื่อนอันดับเนาะแล้วก็จะได้รับ อันนี้จะเป็นคริสตัลที่เอาไว้แลกในร้านค้า arena นะทุกคนนะ ก็จะมีการจัดอันดับเนาะนี่ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี ของรางวัลประจำ อันดับเนาะถ้าเราทำอันดับตามที่มันกำหนดนะก็จะได้รับของประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกาชาปองผมมาที่ summon ตรงนี้ครับ กาชาปองก็จะมีทั้งหมด5ตู้นะคนนะตู้นี้จะ ใช้ ตัวกาชาหรือว่าไข่มังกรสีลุ้งนะครับผมนะในการเปิดนะครับ มันจะการันตีตัวละครหน้าตู้เนาะจะเป็นพวกตัวละครระดับS Triple S จนถึงระดับ SP นะทุกคนนะ อันนี้ก็ลองมาเปิดดูนะอันนี้จะเป็นตู้ทั่วไปตู้เบสิกเนาะ ให้เรามาเปิดตู้นี้ครับผมตู้ Advance เนาะนี่ตู้นี้มีโอกาสออก มังกรระดับ Triple S นะทุกคนนะ ตู้นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ในการออก นี่ 0.5 50% นะทุกคนนะโอ้โหโคตรน้อยเลยนะครับ มันออกง่ายอยู่นะถ้าที่ผมสุ่มมานะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้เลยละกันนะครับ สุ่มได้ไหมอ๋อต้องมี10ใบนะผมมี9ใบลืมดูโอเค1ครั้งแล้วกันนี่ เห็นไหมครับออกแบบนี้เลย นี่ สุ่มให้ดูครับผม แต่ผมสุ่ม10ครั้งมันมีโอกาสออกพวกตัวละครระดับ Triple S มากกว่าสุ่มทีละครั้งนะทุกคนนะ แต่มันไม่บอกนะว่า ก็ว่า การันตียังไงเนาะหรือว่า30ครั้งตรงนี้หรือเปล่านะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลองมาสุ่มดูเดี๋ยวสุ่มตู้นี้ดู นี่เห็นไหมครับ โคตรเกลือเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยสำหรับกาชาปองนะครับผม แล้วก็จะมีระบบ วิวัฒนาการมังกรนะครับทุกคนนะนี่ หรือว่าการอัพดาวนั่นเองนะครับ ช่วงแรกครับผมถ้าเราจะอัพดาวแบบนี้เนาะเนี่ยเราแค่หาเผ่าเดียวกันมานะทุกคนนะแล้วก็สายเดียวกันเนาะมันก็สามารถอัพดาวได้นะครับถ้าเราจะขึ้น เป็น2ดาวนะครับเราต้องหาตัวซ้ำมา1ตัวเนาะถึงจะขึ้น2ดาวได้นะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ระบบวิวัฒนาการเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆของ X7 Game ครับผม ก็จะมีฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ booster เนาะคลิกอัตโนมัติคนเกมในพวกนี้แล้วก็จะมี gift code นะสวัสดิการตรงนี้ครับ แจก gift code นะทั้งหมด3โค้ดนะทุกคน กดคัดลอกครับ มาเติมที่ตรงนี้รูปโปรไฟล์ ตรงนี้ครับเห็นไหม กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็วิธีการเติมเงินเนาะ แอป X7 Game นะ ให้เราหาแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยครับผม แพ็คที่ต้องการที่จะเติมนะพามาดู อย่างเช่นเป็นแพ็คนี้6หยวนนะกดติ๊กเข้าไป มันมีส่วนลดอยู่นะทุกคนนะ มีส่วนลดอยู่นะ ส่วนลดเป็นคูปองเนาะมันจะลดให้นะครับเนี่ย ขั้นต่ำอยู่ที่5หยวนเนาะ ก็ให้เรามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินตรงนี้ เลือกเป็นเงินบาทไทยนะตรงนี้แล้วก็ มีให้เราเลือกชำระเงินหลายช่องทางนะ True Money Wallet Bank Transfer PayPal นะครับ แนะนำให้เลือก True Money Wallet เนาะสะดวกกว่าอื่นก็กดชำระเงินได้เลยครับผม ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผมสำหรับ วิธีการเติมเงินผ่านแอป X7 Game นะครับผมสำหรับเกม Summon Dragon 2 นะทุกคนลองมาเล่นดูนะทุกคนนะภาพสวยนะสำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมเปิดใหม่ของ X7 Game นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Summon Dragon 2 แล้วนะครับผม เราจะได้รับสิทธิพิเศษได้รับ gift code ทั้งหมด3โค้ดนะทุกคนนะสามารถนำไปเติมได้ที่ช่องกรอกโค้ดภายในเกมได้เลยนะครับแล้วก็ จะได้รับคูปองส่วนลดเติมเงินนะครับทุกคนนี่เติมขั้นต่ำ5หยวนขึ้นไปเนาะ ครับมันจะมีส่วนลดให้อยู่นะครับผมตามนี้เลยนะครับนี่ สูงสุดอยู่ที่150หยวนนะทุกคนตามนี้ แล้วก็ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับผมวันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ